สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ ทิปโก้ สควีซ นะครับตัวนี้เป็นน้ำแอปเปิลฟูจิผสมน้ำองุ่น 100% สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าเป็นน้ำแอปเปิลผสมน้ำองุ่นเนี่ยนะครับเพราะปกติก็กินน้ำแอปเปิล 100% แล้วก็น้ำองุ่น 100% แต่ไม่เคยกินแบบผสมนะดังนั้นเราจะมาลองชิมนะครับว่าถ้ามันผสมกันแล้วมันเข้ากันไหมนะครับเพราะว่าของบางอย่างนะครับผสมกันบางทีมันก็ไม่เข้ากันนะครับบางทีก็เข้ากันโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำแอปเปิลฟูจิจากน้ำแอปเปิลฟูจิเข้มข้น 80% นะครับน้ำองุ่นจากองุ่นเข้มข้น 20% นะครับดังนั้นเราจะเห็นได้นะครับว่า 80% เป็นน้ำแอปเปิลนะครับดังนั้นก็น่าจะออกในรสชาติของน้ำแอปเปิลเป็นหลักแหละโอเคครับมาแกะชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างตรึดตรึดตรึด แกะมาแกะมาแกะมา เฮ้ย กินแน่ ตอนนี้ได้กินนะกินแบบน้ำแอปเปิลแบบหอมมากเลยนะ กำลังพยายามดมหากลิ่นน้ำองุ่นนะครับดูสีก่อนสีเนี่ยโอ้โหเขาบอกนะครับน้ำแอปเปิลชัดๆเลยนะจ๊ะ หาองุ่นไม่เจออ่ะให้กินแอปเปิลดีมากอ่ะแต่ว่าพออ่านส่วนประกอบแม้ว่ามันเป็นน้ำแอปเปิลผสมองุ่นเราก็ต้องหากลิ่นองุ่น ไม่ก็เจอเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับมันอาจจะอยู่ในรสชาตินะครับเดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง อยู่ในรสชาติจริงๆด้วยนะครับถ้าเกิดอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเรา ดมกลิ่นนะครับแล้วก็ดูตามสีเนี่ยเราคือนึกว่าเป็นน้ำแอปเปิลนะครับเพราะว่ามันไม่มีความออกเป็นองุ่นเลยแต่พอเมื่อเรากินเข้าไป ค่อนข้างที่จะแปลกว่า รสชาติองุ่นเนี่ยมันไปกบ เขาเรียกว่าครับผสมผสานได้แบบเฮ้ยค่อนข้างใกล้เคียงกับน้ำแอปเปิลนะเพราะว่า กลายเป็นว่าเฮ้ยมีรสชาติองุ่นออกมาแบบค่อนข้างนี่แบบ ความหวานขององุ่นอ่ะดังนั้นมันก็กลบความเปรี้ยวของแอปเปิลไปได้ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบน้ำแอปเปิล 100% นะครับพี่อันบอกเลยว่า อย่ามาซื้อตัวนี้นะครับเพราะว่าพี่อันก็เป็นคนที่ชอบกินน้ำแอปเปิล 100% นะครับพี่อันก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นการเป็นกลบรสชาติแอปเปิลไปเลยอ่ะพูดตรงๆแล้วเป็นการเป็นกลบรสชาติของแอปเปิลไปดังนั้นถ้าเกิดใครชอบน้ำแอปเปิล 100% แบบพี่อันเนี่ยพี่อันบอกเลยพี่อันไม่ชอบตัวนี้นะครับเพราะว่า มันทำให้รสชาติที่มันความเป็นของแอปเปิลอ่ะแทนที่มันจะไปพุ่งให้สุดนะครับมันเจอกับความเป็นองุ่นเข้าไปปุ๊บกดลงมานะครับก็แบบ ยังไม่ได้อะแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบแบบว่าเป็นน้ำแอปเปิลนะครับแล้วก็มีผสมแบบรสชาติกลิ่นองุ่นนะครับแล้วความหวานองุ่นเข้าไปเงี้ยเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดคนแบบที่ชอบสาย 100% แอปเปิลแบบพี่อันเนี่ยจะไม่ชอบแต่ว่าจะมีบางคนนะแบบว่าชอบแบบผสมแล้วแบบไปไม่สุดอ่ะเอ้ยมันแบบมีอะไรกดหวานๆขององุ่นกดไว้เงี้ยนี่ก็ได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับกับรสชาติเนี้ยถามว่าเข้ากันไหมคือแบบก็เคยกินองุ่น 100% เอ้ยแอปเปิล 100% ของเจ้านี้อยู่นะไอ้นั่นอันนั้นน่ะอร่อยสำหรับคนที่ชอบน้ำแอปเปิล 100% นะครับโอเคครับถ้าจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกด ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ